กิจกรรมงานวิ่งค่ะที่ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ได้จัดแถลงข่าวกันไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะนั่นก็คืองานแถลงข่าวโครงการวิ่งอันดามันอ่าวไทยวิ่งด้วยหัวใจ Hand and Heart Start Together ค่ะซึ่งทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะได้เป็นประธานในการแถลงข่าวโครงการวิ่งงานการกุศลอันดามันอ่าวไทยวิ่งด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะโดยจะเป็นการเริ่มต้นการวิ่งจากจังหวัดภูเก็ตมาถึงจังหวัดสงขลานะคะโดยกำหนดงานวิ่งระหว่าง 22 ถึง 29 เมษายนนี้ล่ะค่ะ โดยทางด้านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ระบุนะคะว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อที่จะรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายค่ะรวมไปถึงส่งเสริมเรื่องของการให้ความรู้ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคหัวใจค่ะตลอดจนแนวทางการรักษาด้วยเครื่องมือและนวัตกรรมการแพทย์ที่ทันสมัยโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างครบวงจรค่ะ ขณะเดียวกันทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุภาพรโรยมณีรองผู้อำนวยการศูนย์โรคหัวใจนราธิวาสราชนครินทร์กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าทางศูนย์กองทุนโรคหัวใจภาคใต้เป็นกองทุนสนับสนุนสำหรับดูแลผู้ป่วยและจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่ศูนย์โรคหัวใจนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการรักษาและส่งต่อผู้ป่วยโรคหัวใจที่มีความซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากหลอดเลือดหัวใจตีบตันลิ้นหัวใจรั่วและโครงสร้างหัวใจผิดปกติ โดยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดรวมไปถึงการเต้นอย่างผิดจังหวะของหัวใจทั้งในเด็กและผู้ใหญ่จาก 14 จังหวัดภาคใต้โดยมีการนำนวัตกรรมนะคะที่ทันสมัยมาใช้เพื่อขยายศักยภาพในการรักษาเช่นการรักษาผ่าน สายสวนทำให้ผู้ป่วยหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัดพักเพียงแค่ 2-3 วันก็สามารถกลับไปดำรงชีวิตได้ตามปกติ รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีค่ะ Hybrid Surgery การใช้เครื่องพยุงปอดและหัวใจเทียมการเปลี่ยนลิ้นหัวใจผ่านสายสวนซึ่งต้องใช้เงินสนับสนุนการรักษาถึง 1 ล้านบาทต่อคนต่อปีโดยในปัจจุบันพบว่ายังมีผู้ป่วยที่รอรับการรักษาเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากข้อจำกัดด้านสถานที่อุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ค่ะผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาก็มีทั้งผู้ป่วยที่ฐานะดีรวมไปถึงผู้ป่วยยากไร้ทำให้ศูนย์โรคหัวใจต้องรับภาระค่าใช้จ่ายประมาณ 30 ล้านบาทต่อปีซึ่งไม่สามารถเบิกจ่ายจากระบบสาธารณสุขได้นะคะดังนั้นจึงมีการฝากเชิญชวนประชาชนค่ะเข้าร่วมกิจกรรมโครงการวิ่งด้วยหัวใจในโครงการวิ่งอันดามันอ่าวไทยนะคะ Hand and Heart Start Together ค่ะ หรือถ้าใครจะไม่สามารถไปร่วมกิจกรรมงานวิ่งได้นะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนั่นก็คือการร่วมบริจาคสมทบทุนในโครงการดังกล่าวผ่านทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ